อุ้ย
ตกพอดี
เดี๋ยวนะคะ
อะไรไหมล่ะ
เอาใหม่ยังไม่มีใครมาไม่เป็นไร รอเพื่อนๆ
อันนี้ก็ทำอะไรที่
โอเคสวัสดีค่ะ หนึ่งเดี๋ยวนะ มองไม่เห็น เงียบกริบ นี่คือไลฟ์แล้วใช่ไหมเนี่ย
คนเป็นไหน
โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆทุกๆคนนะคะมาพบกับป้ายุ้ยตะลุยดวงนะคะวันนี้อยู่นอกสถานที่นะได้ยินเสียงกันไหมคะ ใครเข้ามาแล้วช่วย เช็คเสียงกันหน่อยเนาะ ทักทายกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะภาพชัดไหมเอ่ย ฮัลโหล อุ้ย ไอ้กดอะไรอ่ะโอ เค <laughs> โอเค ได้ยินเสียงชัดไหมคะ พอได้ยินไหม ได้ยินเนาะ
ไอ้พิมพ์
ค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันเนาะวันนี้ก็อยู่นอกสถานที่นะคะวันนี้ก็มาไลฟ์เร็วกว่าปกตินะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับบ้านกลัวกลับบ้านไม่ทัน4 ทุ่มนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันนะเดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมี ไพ่ประจำวันนะคะคือไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ เดี๋ยวนะมองไม่เห็น ไพ่ Judgment นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Judgment เนี้ยมีความหมายว่ายังไงนะแล้วก็มาดู Pick a Card ดวงรายวันค่ะมาดูกันว่าการงานการเงินความรักความสัมพันธ์แล้วก็คำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะคะมีอะไรบ้างแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะก็ใครมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์ถามเข้ามาได้นะคะก็มีกติกาง่ายๆนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์ นะโอเค งั้นยุ้ยก็เริ่มเลยนะคะในเรื่องของ ความหมายของไพ่ Judgment นะคะ สวัสดีค่ะ กระซิบกระซิบนิดนึง ไพ่ Judgment นะคะถ้าในความหมายนะก็คือเหมือนไพ่กรรมกำหนดนะคะคือเราทำอะไรไว้เรากำลังเนี่ยตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะได้รับ เหมือนได้รับสิ่งที่เราสิ่งตอบแทนในสิ่งที่เราทำมานะคะก็ถ้าเกิดทำ ที่ผ่านมาในอดีตนะคะเราเคยทำความดีเคยทำตัวยังไงนะคะตอนนี้เราก็จะได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่เรากระทำมานั้นแล้วนะคะถ้าในเรื่องของการงานนะคะถ้าเกิดเราทำงานมาอย่างดีวันนี้เราก็จะได้รับเหมือนได้รับผลตอบแทนจากการทำความดีทำงานทุ่มเทอย่างตั้งใจเนี่ยนะคะก็จะประสบความสำเร็จนะ โอเค เสียงแบบกระซิบมาก โอเค <coughs> ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะเป็นได้รับผลตอบแทนตรงตามกับที่เราได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานไปนะคะเราก็ได้ผลตอบแทนกลับมาที่คุ้มค่าเหมือนกันนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะไพ่ใบนี้มันมีความหมายว่า อีกอันนึงนะคะก็คือในเรื่องของการตัดสินใจนะคะถ้าเกิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องของการที่เราต้องตัดสินใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอาจจะมีใครที่มีปัญหาอะไรกันอยู่นะคะมันได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็อาจจะต้องมีการ ทบทวนตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างว่าจะไปต่อหรือว่าจะหยุดความสัมพันธ์หรืออะไรนะคะก็ทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำมาในอดีตทั้งนั้นนะคะว่าอดีตเราในการดูแลความรักความสัมพันธ์นี้เราดูแลเขายังไงนะคะ ก็เป็น มันก็จะถึงเวลาที่เราจะตัดสินใจตอนนั้นและก็ ถ้าเกิด บางคนนะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็อาจจะหมายถึงว่าการเจอคนที่เคย ร่วมบุญกันมาร่วมเคยทำเหมือนอดีตชาติเคยทำบุญมาร่วมกันแล้วได้มาเจอกันก็ไพ่ใบนี้นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะก็ถ้าเกิด ดูแลสุขภาพมายังไงนะคะตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นก็เหมือนกับคำที่ว่า you are what you eat นะคะเรากินอะไรเราก็จะ เป็นอย่างนั้นตามที่เรากินนะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นความหมายของไพ่ Judgment นะคะแต่ในไพ่ของดูอีกนะคะจะเป็นไพ่ Rebirth นะคะคือการเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะมันถึงเวลาบางคนนะคะอาจจะแบบว่าเพิ่งเหมือนตัดสินใจเริ่มต้นอะไรใหม่บางสิ่งบางอย่างก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะมาถึงช่วง Pick a Card ดวงรายวันนะคะมาดูกันว่าในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่13มิถุนายน2563นะคะมาดูกันว่าการงานการเงินความรักความสัมพันธ์แล้วก็คำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะคะมีอะไรกันบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวแนะนำกองไพ่ก่อนเลยนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นกองที่1นะวันนี้กองที่1ค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นกองที่2นะคะ และอันนี้กองที่3ค่ะเหมือนกันเนาะ นะ1 2 3นะคะ มาดูกันก่อนที่1ก่อนเลยนะคะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ การงานค่ะขึ้น2ไม้เท้ามาเนาะ2ไม้เท้านะคะก็คือ ในเรื่องของการงานนะคะ มีเพื่อนร่วมงานหรือว่ามี การทำงานเป็นทีมที่ดีนะคะพรุ่งนี้การทำงานเป็นทีมหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ย เพื่อนร่วมงานเนี่ยจะช่วยทำให้งานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะก็ถือว่าพรุ่งนี้งานค่อนข้างดีทำงานด้วยความสบายใจแถมได้ผลลัพธ์ในการทำงานที่ดีอีกด้วยนะคะส่วนการเงินค่ะ การเงินขึ้นอัศวินดาบมานะคะการเงินอาจจะมีการใช้จ่ายแบบใช้อารมณ์นะในการตัดสินใจในการใช้จ่ายช้อปปิ้งต่างๆนะคะก็ขอให้มีสติในการใช้จ่ายนิดนึงนะในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ ขึ้นมา5ดาบนะคะก็คือขอให้ เหมือนกับอย่า เอาแต่ใจตัวเองนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะบางทีคำพูดหรือว่าการแสดงออกของเรานะคะทำให้คนอื่นนะคะเสียใจหรือว่าเจ็บปวดได้นะ ก็ขอให้พูดคุยกันด้วยดีนะคะ เน้นในเรื่องของคำพูดนะ การกระทำและคำพูดนะคะคุยกันดีๆนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้เขาบอกว่าให้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดนะคะแล้วคุณจะ เขาเรียกว่า ทุกๆอย่างอะค่ะมันเป็นเขาเรียกว่าเราวางแผนเราเตรียมไว้หมดแล้วพรุ่งนี้ก็แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะแค่นั้นเองนะชิลๆสบายๆปล่อยวางนะคะโอเคค่ะในกองที่1นะถือว่าดีในระดับหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะมาดูกองที่2ค่ะ การงานค่ะ การงานขึ้นมา3ถ้วยนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะน่าจะเป็นลักษณะสบายๆนะคะในการทำงานเหมือน เจอเพื่อนฝูงหรือว่าการที่เราถ้าเกิดใครทำงานที่ต้องไปพบเจอลูกค้านะคะพรุ่งนี้ก็จะสบายๆชิลๆเจรจาตกลงกันได้อย่างง่ายง่ายดายนะคะสบายๆนะพรุ่งนี้ไม่มีเขาเรียกว่าแฮปปี้นะคะทำงานไปบางทีทำงานไปกินไปคุยไปนะคะสบายๆชิลๆส่วนการเงินค่ะ การเงินนะอาจจะมีความ อึดอัดความเครียดความกดดันบางอย่างนะคะในเรื่องของการเงินนะ น่าจะมีหลายๆเรื่องภาระต่างๆนะคะทำให้เราต้อง เก็บไว้เครียดมีความเครียดนะคะในเรื่องของการเงินซึ่งอันนี้เราไม่สามารถบอกใครได้นะเราต้องบริหารจัดการด้วยตัวของเราเองนะคะก็อาจจะต้องบริหารต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีขึ้นนะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ ค่อนข้างมีความตึงเครียดอยู่นะใน เกิดอะไรขึ้นโอเคมาต่อนะคะความรักความสัมพันธ์ค่ะหนึ่งดาบนะคะน่าจะมี แปลว่า ต้องมีมันเหมือนมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ยังค้างคาใจที่เรายังตัดสินใจไม่ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าจะไปต่อดีหรือว่าจะยังคง สถานะแบบนี้ต่อไปนะก็ต้องใช้เวลานะคะแล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆศึกษากันไปเนาะ ดูทบทวนดีๆนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจอะไรนะ ส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้ค่ะขึ้นมาราชาเหรียญนะคะก็ขอให้ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆนะคะเรา ไม่ใช้อารมณ์นะในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะ ก็ขอให้ balance ในทุกๆเรื่องนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะเหมือนกับเป็นความกดดันในเรื่องอื่นๆนะเพราะว่างานเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าเป็นความเครียดสะสมที่เรามีในด้านอื่นๆแทนนะการเงินหรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยแย่ได้ก็ขอให้ balance ให้ดีๆนะคะ โอเคค่ะ ก็ต่อไปนะคะเป็นกองที่3กองสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวคุณลิกรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพอจบ Pick a Card แล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ การงานค่ะในกองที่3นะคะขึ้นมาเด็กถือเหรียญนะก็น่าจะมีข่าวดีในวันพรุ่งนี้นะคะในเรื่องของการงานค่ะมีโอกาสดีๆเข้ามาหรือว่ามีการเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่นะคะในเรื่องของการงานซึ่งงานนี้เป็นงานที่เรารักงานที่เราชอบด้วยนะเป็นข่าวดีมากๆเลยค่ะ ส่วนการเงินค่ะ การเงินนะคะยังอาจจะมีปัญหาติดขัดนิดนึงนะ ก็ขอให้ พักก่อนนะคะตอนนี้นะก็โฟกัสในเรื่องของงานก่อนเพราะว่าเงินบางทีอาจจะยังไม่ได้ อย่างที่เราต้องการนะคะ ก็ให้ค่อยๆเริ่มค่อยๆสะสมไปนะ ช่วงแรกอาจจะยังน้อยอยู่นะคะก็ขอให้รอไปก่อนนะคะในเรื่องของการเงินส่วน ความรักความสัมพันธ์ขึ้นมา The Devil นะคะช่วงนี้เป็นช่วงของความหลงมากกว่าความ นะมันเป็นอารมณ์แบบความหลง คือบางทีเราก็ไม่ได้ดูบางสิ่งบางอย่างนะคือ เรียกว่า ตามใจทุกอย่างนะคะอะไรอะไรก็ว่าดีไปหมดนะในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงเหมือนช่วงโปรโมชั่นนะคะในเรื่องของความรักนะ ส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็เขาบอกว่าให้พักผ่อนนะคะรีแลกซ์ผ่อนคลายนะพรุ่งนี้ไม่ต้องเครียดอะไรมากนะคะชิลๆสบายๆนะคะ รักษาสุขภาพให้ดีนะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะ Pick a Card ดวงรายวันค่ะช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงที่ ถามคำถามเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะเข้า มาทักทายกันนะมา เดี๋ยวตอบคำถามคุณริกนะคะ คุณริกนะคะภายในปีนี้จะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างไหมครับ ความรักโสด เดี๋ยวนะคะอะไรดีๆในปีนี้เนี่ยคือในเรื่องไหนคะ ยังอยู่ไหมเอ่ยคุณริก รู้ อะไรดีๆในด้านไหนคะหรือว่าในด้านความรัก อันนี้ไม่เข้าใจ ขอคำถามอีกทีได้ไหมคะ คุณริกอยู่ไหมเอ่ย งั้นนี้ตอบภาพรวมนะคะ ภาพรวมในปีนี้นะคะเป็นยังไงเนาะ ภาพรวมในปีนี้นะถ้างั้นภาพรวมในปีนี้นะคะขึ้นมา The High Priestess นะคะก็ ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะมีการ เขาเรียกอาจจะมีการเจรจาตกลงบางสิ่งบางอย่างนะถ้าเกิดต้องมีการเจรจาหรือว่าตกลงทำสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาถ้าเกิดเราจะทำอะไรนะคะขอให้เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองแล้วก็ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะไพ่ใบนี้คือไพ่ใบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะแต่เรื่องของถ้าเป็นเรื่องของโอเคเรื่องของการงานเนาะ ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะมีผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่นะคุณลิกนะ แต่ถ้าเกิดไพ่ใบนี้เรื่องของความรักนี่อาจจะเงียบๆนะคะยังไม่ก้าวหน้าสักเท่าไหร่นะ โอเค แต่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะคุณลิกขอให้โชคดีค่ะนะพระคุ้มครองค่ะ เดี๋ยวนะถ้าเป็นเรื่องความรัก โสดจะมีคนเข้ามาบ้างไหมมาดูกัน มีนะเป็นไพ่ The World ขึ้นมาเลยนะคะน่าจะเป็นชาวต่างประเทศหรือว่าคนที่เคยอยู่ในต่างประเทศมาก่อนนะ คนที่จะเข้ามานะคะหรือว่าจะเจอกันจากการเดินทางการท่องเที่ยว หรือว่าการที่เราไป ติดต่ออะไรกับชาวต่างชาติเนี่ยค่ะนะหรือว่าต้องอยู่ในที่ที่มีคนชาวต่างชาติเยอะๆนะคะคุณลิกนี่แหละ คนรักจะเข้ามาในช่วงใน สถานที่ประมาณแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูให้ออมหน่อยพี่ยุ้ยจ้าน้องออมถามมาเลย โอเค น้องออมถามมาเลยนะจ๊ะ ของต้อมนะไพ่บอกอะไรเรานะ ของต้อมนะคะได้10เหรียญนะ เขาบอกว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ10เหรียญนี่คือความสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างแล้วก็จะมั่นคงนะคะ ก็การดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ท่านจะเหมือนความดีที่เราดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเนี่ยนะคะก็จะคุ้มครองทำให้เราเนี่ยมั่นคงนะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะนี่ไพ่ใบนี้ดีมากๆเลยนะ ไพ่เขาบอกว่าขอให้เรา มีความสุขกับครอบครัวเราดูแลครอบครัวเราให้ดีนะแล้วทุกอย่างก็จะดีนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ น้องออมนะคะตอนนี้เป็นไงบ้างตามดวงเลยค่ะโอเค ว้าว ของน้องออมนะได้ราชาถ้วยนะคะ ราชาถ้วยนะคะก็ช่วงนี้นะคะ ก็สบายๆนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูเราอยู่นะมีคนสนับสนุนคอยช่วยเหลือก็ เน้นในเรื่องของอารมณ์ทำอารมณ์ให้เบิกบานสบายใจนะคะทำทุกอย่างด้วยความสนุกด้วยความรักนะ ไม่ต้องเครียดนะคะแล้วเดี๋ยว สิ่งดีๆต่างๆจะเข้ามานะน้องออมนะ หรือว่าเนี่ยการดูแลคุณพ่อนะคะพี่มองว่าคุณพ่อจะสนับสนุนช่วยเหลือเราอยู่นะน้องออม โอเคค่ะ นะ เดี๋ยวนะมันมืดๆยังไงไม่รู้ <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ คุณริกนะคะจะขายอสังหาริมทรัพย์สำเร็จช่วงไหนครับที่เชียงใหม่ ที่เชียงใหม่นะคะ ประมาณเดือน10อะค่ะหรืออีก10เดือนต่อจากนี้นะคะลองดูนะเดือน10เดือนอะไรอะ ตุลาไหมคะตุลาหรือไม่ก็นับ จากเดือนนี้ค่ะเดือนมิถุนายนนี้ไปอีก10เดือนนะมีโอกาสประสบความสำเร็จก็คือมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะจะจบแล้วเรื่องนี้นะคะจะจบเรื่องนี้ลงได้แล้วนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ใครมีคำถามคะยุ้ยจะ ตอบจนถึง3 ทุ่มเนาะ ทักทายกันได้ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีเวลาอยู่นะใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ถ้ายังไม่มีคำถามเนาะ มีไหมเอ่ย สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบ โอเคงั้นยุ้ยเปิดหนึ่งใบนะคะว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่บอกว่า บาง ในเรื่องของความ กังวลนะคะกังวลต่างๆบางทีเรายังไม่ได้ทดลองทำหรือว่า ฮัลโหล กลับมาแล้วนะคะเขาบอกว่าบางเรื่องอะค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราไม่รู้เรายังมีความเครียดเรายังมีความกลัวมีความวิตกกังวลอยู่ก็ทำให้เราไม่กล้าที่จะเริ่มลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเพราะด้วยความไม่รู้ความกลัวความกังวลก็ขอให้ค่อยๆค่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำ ค่อยๆลองไปทีละเรื่องนะเพราะบางทีอะมันเหมือนกับเรากังวลวิตกกังวลไปล่วงหน้านะคะทั้งที่สถานการณ์หรือเรื่องราวอะไรเนี้ยยังไม่เกิดขึ้นนะก็ขอให้อยู่กับปัจจุบัน ไปก่อนค่อยๆเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะมันเหมือนกับค่อยๆเปิดตานะคะแล้วค่อยๆก้าวออกมาจากความคิดในหัวของเราเนาะ ให้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะกับการที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆนะคะ โอเค ของต้อมนะคะเรื่องงานอีกทีหนึ่งนะของต้อม ตอนนี้นะคะมันเป็นปัญหาที่เหมือนกับเรายังมีความเครียดความวิตกกังวลอยู่นะมันยังแก้ไม่ตกยังหาต้นตอของสาเหตุของปัญหาในเรื่องงานเราไม่เจอ มันยังมีความเครียดความวิตกกังวลอยู่นะคะแต่เมื่อไรที่เราวางได้อะเราก็กลับมา เหมือน กลับมาเป็นปกติตอนนี้มันเหมือนเราอยู่ในภาวะที่ไม่ปกติอะ ถ้าเกิดเราตกผลึกได้เมื่อไหร่นะมันก็ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้นะอันนี้ก็เหมือนกับว่ารอช่วงเวลาให้เราตกผลึกด้วยตัวของเราเองได้ก่อนเนาะ โอเค ของคุณริกนะคะงานประจำ เป็นไงบ้างครับ ยังคงนิ่งๆอยู่นะคะของคุณริกอะงานประจำอะนะยังไม่ ได้เขาเรียกอะไรอะไม่ได้หวือหวา ดีขึ้นหรือว่าทำให้เราแย่ลงนะคะก็ต้องยังคงรักษาสถานะอยู่ยังคงนิ่งๆเป็นสภาวะนิ่งๆอยู่นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ เพราะตรงนี้มันค่อนข้างที่จะ safe มันเหมือนกับเป็นพื้นที่ safe zone นะคะ โอเค โอเค เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะนี่ก็จะ มาเหมือนเมื่อวานนี้บอกไว้ว่าจะเป็น Pick a Card นะคะ เรื่องการงานในเดือนกรกฎาคมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องนั้นว่าเอ้ยการงานไปแล้วนี่นะไม่ใช่เรื่องของการเงินนะคะ การเงินในเดือนกรกฎาคมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อย่าเป็น Pick a Card ช่วงนั้นนะ ตอนนี้นะคะยุก็ เรียกว่า เดินทางมาในเรื่องของ ภารกิจของยุ้ยนะคะ มาเป็นวันที่ 50 กว่าแล้ว ก็ใกล้จะจบภารกิจแล้วนะคะ อีกประมาณ 20 กว่าใบนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันที่มาติดตามกันนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ก็กลับมาพบป้ายุ้ยในภาวะปกตินะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย